เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มผู้ยอดฟอลของใน TikTok กันเนาะแต่ขั้นตอนนั้นเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบเป็นง่ายกันได้เลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้กดลงมาที่ Google กันนะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะว่า hmdara.com แบบนี้นะผมให้พิมพ์ค้นหาตามผมมาเนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็จะได้เข้ามาในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์หน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะจะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันนะผมพอเราได้เข้ามากันเนาะหรือว่าใครได้เข้ามากันแล้วผมเราไม่มีสมาชิกก็ให้ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมในหน้าต่างรับสมัครเขาก็จะมีให้เราได้กรอกข้อมูลตรงนั้นแบบนี้เนาะชื่ออีเมลรหัสผ่านอะไรแบบนี้นะผมแล้วก็มาที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อมันการยืนยันเนาะและกดสมัครไปได้ผมจะนี้ง่ายและเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแบบเป็นง่ายกันได้เนาะโดยในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครที่ผมได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันนี้อยู่แล้วเนาะและมีสมาชิกกันอยู่แล้วก็ให้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเรากดลงชื่อใช้งานกันไปเนาะ แล้วเราได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วนะครับผมหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะก็ในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมก็จะมีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกตามแต่กันได้เนาะหรือในส่วนตัวด้านนี้ก็ได้เป็นยอดเงินนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเอามาทำการในส่วนต่างๆตรงนี้กันได้เนาะหรือได้ตรงนี้ของใครแล้วผมที่ไม่มียอดเงินเลยเนาะและอยากที่จะทำการเติมเงินเพื่อมาใช้งานเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงนั้นนี้กันได้นะผมเป็นคำว่าเติมเงินเนาะ เพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเติมเงินนะผมหน้าตาของการเติมเงินเขาจะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะผมไม่กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะหรือในส่วนตรงนั้นนี้สำหรับใครผมจะได้เข้ามาเติมเงินกันแล้วเนาะและอยากที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันด้วยนอกจากช่องทางสแกน QR Code ผมก็สามารถที่จะกดเลือกไปได้เนาะว่าเขาจะมีช่องทางอีก2ช่องทางให้เราได้เลือกนะผมเป็นคริปโตเคอเรนซีกับ Perfect Money เนาะหากท่านใดที่สะดวกสนใจช่องทางไหนผมในการเติมเงินสามช่องทางนี้ก็สามารถจะเลือกกันไปได้เลยเนาะ เลยส่วนตรงนี้ผมสำหรับใครได้เข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการต่างๆไปแล้วเนาะ แล้วผมก็เติมเงินไปแล้วนะผมมียอดเงินจะอยู่แล้วเราสามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ แค่เราได้กดกลับมากันแล้วผมในหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราเนาะทีนี้หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วผมที่เราต้องการทำการกันเนาะ เราก็มาเลือกนะผมเมื่อกี้เราได้เป็นการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok แล้วผมก็อยู่ตรงนี้เราได้กดกันไปเลือกกันไปได้ที่หมวดหมู่นี้ครั้นี้ก็เลือกบริการนะผมบริการในแบบนี้เนาะผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยนะกันผมให้กดตามไปได้เนาะหรือว่าท่านผู้ชมจะเลือกอันที่ท่านสะดวกก็ได้เนาะ และพอได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้เราได้กดกลับมาที่โปรไฟล์ TikTok ของเราเพื่อทำการเข้ารับลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์โปรไฟล์ TikTok เรากันมาแล้วผมทีนี้ก็ให้ลิงก์มาวางแล้วผมก็ง่ายๆแค่นี้เนาะพอได้ใส่ตรงนี้ไปแล้วคราวนี้เราก็ใส่จำนวน และได้ใส่ทางลิงก์ก็จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลย แล้วก็พอได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูได้ไปแบบนี้เลยเนาะหรือว่าหากได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูที่สถานะออเดอร์ว่าเป็นยังไงนะผมก็มากดดูที่ตรงด้านนี้กันไปได้ผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะแค่ได้กดเข้ามากันที่ตรงนี้ของประวัติการสั่งซื้อเนาะเขาก็จะมีหน้าต่างไปแบบนี้นะครับผมไม่กับเราสามารถที่เข้ามาแล้วก็ดู สถานะออเดอร์อะไรกันได้ครับผมก็อย่างเมื่อกี้ที่ทำการไปก็เป็นการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok เนาะเขาขึ้นแจ้งบอกมานะผมว่าสถานะเราดำเนินการเนาะวิธีง่ายๆก็นะดูรอเก็บไว้ก่อนเราจะคู่ต้องไปเจอเราเนาะคนในระหว่างนี้เขาก็กำลังดำเนินการให้เราเนาะผมกับในเว็บไซต์เนาะ อ่ะหรือว่าใครได้เห็นกันไปแล้วว่าออเดอร์สถานะที่สั่งซื้อกันไปแล้วเป็นยังไงแล้วนะครับผมแล้วเกิดสนใจที่อยากจะดูหมวดหมู่บริการอื่นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากที่จะใช้งานอะไรยังไงเป็นการเสริมเพิ่มเติมในส่วนของตัวเว็บไซต์เนาะใครได้สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ครับผมที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะ อ่ะหน้าต่างตรงนี้นะครับผมเป็นหน้าต่างที่เขารวมหมวดหมู่หรือรวบรวมยอดออเดอร์อะไรต่างๆหรือหมวดหมู่บริการต่างๆของเว็บไซต์ทั้งหมดให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะเพื่อใครที่อยากจะเข้ามาดูแบบครบจบเลยทีเดียวนะผมไม่ต้องไปนั่งเลือกทีละอันก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนตัวหน้านี้กันได้เนาะอ่ะหรือว่าอยากที่จะเข้ามาดูเป็นการเข้าเวลาเราในระหว่างนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันนะผมหน้าต่างตรงนี้เนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการต่างๆกันไปในส่วนตัวเว็บไซต์เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงส่งหน้าตัวเว็บไซต์เนาะให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ของที่เขาว่าตัวเนาะเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนของตัวนะผมพอเราได้เข้ามากันแล้วเรามาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความอะไรที่เราเกิดปัญหากันไปโอ้โหสองอย่างนี้เนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วกดส่งตัวกันไปผมเป็นจะง่ายดำเนินการแจ้งปัญหาหรือว่าเป็นการสอบถามปัญหากันได้เลยเนาะหากใครที่อยากจะแจ้งปัญหาหรือสอบถามอะไรยังไงก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยผมเพื่อไปแจ้งได้กับแอดมินทางระบบเนาะ อ่ะหรือว่าใครที่ได้ใช้งานหรือทำการต่างๆกันไปผมไม่ได้มีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงเลยได้ส่งตัวเว็บไซต์เนาะแล้วอยากผมที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามฤดูนะผมแล้วเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบเป็นง่ายกันได้เนาะเพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ผมที่คำมาแนะนำเพื่อนอยู่เนาะพอได้เข้ามากันแล้วที่ตรงนี้ผมมาขัดลอกในส่วนตรงนี้กันไปเนาะเพื่อไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะแล้วให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมให้เขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เราเป็นตัวนี้ง่ายและเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบเป็นง่ายกันได้เลยเนาะหากใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลย อ่ะแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยด้วยนะผมในตอนนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมนะผมกลับมาดูในส่วนของยอดผู้ติดตามเราก็ดีกว่าเนาะ ยอดผู้ติดตามก็คือ12แล้วผมเดี๋ยวผมจะลองนี้หน้าจอกันดูเราเพิ่มขึ้นหรือยังว่าเป็นไงเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ผมได้ทำการส่งซื้อกันไปหรือนั่งรอกันไปสักครู่เมื่อกี้แล้วผมมาตอนนี้ยอดผู้ติดตามของ TikTok เราเขาก็ได้เพิ่มมาแค่เพียงว่าแบบนี้นะเนาะอ่ะก็เมื่อกี้นะผมจาก12ก็เพิ่มมาเป็น60แล้วเนาะก็น่าเพิ่มขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จไปแบบนี้ผมก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เนาะอ่ะหากเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เราก็รอกันไปก่อนนะคู่แล้วผมเดี๋ยวก็ขึ้นมาจะเสร็จตามยอดที่เราได้สั่งไปเนาะก็อย่างผมสั่งไป100ผมจาก12ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น41เนาะ อ่ะขั้นตอนวิธีการก็ง่ายๆแบบนี้นะผมหากใครที่เกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานก็กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้เพื่อเข้ามาใช้งานเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆไปในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในส่วนของตัวเว็บไซต์ก็ให้ได้สามารถที่จะไปแก้ปัญหาหรือสอบถามมาหาแอดมินกันได้ผมกับในส่วนของตัวที่ผมได้สอนกันไปเนาะอ่ะแล้วก็ในคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเลยด้วยผมหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือว่าหากใครได้ดูกันไปแล้วจนถึงตอนนี้ผมไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วก็ให้ไปกันได้ต้องขอบคุณกันด้วยผมรับชมจนถึงตอนนี้เนาะในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ